คุณรู้ไหมว่าบัตรเครดิตคุณคุยกับเครื่องรูดบัตรได้โดยไม่ใช้สัญญาณมือถือ นี่ไม่ใช่เวทมนต์ แต่มันคือเทคโนโลยีที่ชื่อว่า NFC NFC ย่อมาจาก Near Field Communication แปลตรงตัวคือการสื่อสารระยะใกล้อย่างที่ชื่อบอกเลย มันทำงานได้เมื่ออุปกรณ์อยู่ห่างกันไม่เกิน 4 เซนติเมตรเท่านั้น ทำให้ปลอดภัยสูงมาก ว้าวแรก จ่ายเงิน เร็ว ปลอดภัย ไม่ต้องเปิดเน็ต ไม่ต้องใส่รหัสพิน ว้าวที่ 2 การแชร์ไฟล์ หรือจับคู่หูฟังบลูทูธแค่แตะเดียว มันน่าทึ่งไหมล่ะ แต่ที่เจ๋งสุดคือ อนาคต NFC อาจเป็นกุญแจดิจิตอลสำหรับบ้านและรถยนต์ของคุณแทนกุญแจจริง และนี่คือจุดพีค บัตรและสติกเกอร์ NFC หลายตัวไม่จำเป็นต้องมีแบตเตอรี่ NFC ใช้หลักการเหนี่ยวนำแม่เหล็กไฟฟ้า รับพลังงานจากเครื่องอ่านได้โดยตรง หลักการนี้เหมือนกับเทคโนโลยีการส่งสัญญาณวิทยุที่ใช้มากว่า 100 ปีเลย รู้แบบนี้แล้วโทรศัพท์คุณมี NFC ไหม คอมเมนต์บอกเราด่วน แล้วแชร์ให้เพื่อนที่ชอบจ่ายเงินแบบแตะๆ อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามถ้าคุณชอบคอนเทนต์เหล่านี้